หันหัวนอนออกหน้าบ้านครับเป็นอะไรไหมครับพี่
จริงๆแล้วเราจะหันหัวนอนออกหน้าบ้านหรือจะหันเท้าออกหน้าบ้านหรือว่าจะหันข้างให้กับตัวหน้าบ้านนะครับในทางฮวงจุ้ยแล้วจริงๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยกับในข้อห้ามนี้นะครับมันจะมีข้อห้ามในกรณีเดียวเท่านั้นคือกรณีที่ ประตูบ้านตรงกับประตูห้องนอน แล้วเตียงนอนเนี่ยก็ตรงกับประตูอีกในกรณีแบบนี้เขาถึงจะห้ามนะครับเพราะว่า เวลาอากาศมันไหลเข้าไปเนี่ยจากหน้าบ้านใช่ไหมครับผ่านเข้าไปสู่ประตูห้องแล้วก็ไปโดนเตียงเลยเนี่ยถ้าเตียงเราโดนส่วนไหนนะครับเช่นโดนศีรษะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะศีรษะจะเจ็บป่วยโดนปลายเท้าปลายเท้าก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆในทางฮวงจุ้ยเนี่ยคนจะนอนฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วก็ไปคำนวณดวงชะตาเอาว่าควรจะนอนตรงไหนมากกว่าโดยแท้จริงแล้วคือห้ามแค่ว่าประตูบ้านประตูห้องนอนแล้วก็เตียงเนี่ยห้ามนอนตรงกันแค่นั้นเองครับ